ก็เลยมาครับ
เขามีเส้นมีสายนะ
ครับ เห็นผมให้พี่ชายออกแบบโบสถ์ที่วัดสาขาหลวงพ่อที่ยโสธรนะครับ คุณวาดให้ไปวันที่ 6 เลยจะเอาตั๋วเครื่องบินให้ วันที่ 6 ก็จะไปที่ยโสธรไปดูเรื่องโบสถ์ชื่อหลวงปู่อะไร ผมหลวงพ่ออะไรผมไม่แน่ใจที่อยู่ยโสธร
หลวงพ่อหนู
ใช่ใช่ใช่ครับทำแบบโบสถ์ให้ เลยไปช่วยท่านสร้าง ครับ วันที่ 6 กุมภาเนี่ยครับเขาเพิ่งโทรมาบอก เขาก็ลองเข้าไปหาหลวงพ่อกัณหาดู ผมก็เอาป้ายมาพอดี ก็เลยได้โอกาสพอดีครับ
สาธุ
เนาะ
ขนน้ำไปขึ้นรถก่อน
ครับ
แล้วก็กลับมาพอดีแหละ เอาป้ายไปขึ้นรถไว้ก่อน กลับมาก็เอาเครื่องดื่มมา
ค่ะ
ครับผมได้ครับ โซลาร์เซลล์อะครับ
แต่ยังทำไม่เป็นอยู่
<laughs>